อาญาญาญาณนิญาณญาติโทษโทษโทษดีครับโทษดีครับโทษดีครับโทษดีทษเลยนอันเลยโอ้ยว่ะอะไรอ่ะลดยอดใหญ่มาด้ลดมาตัดให้ได้กลับมาแล้ว ตตดล่อน้ำเลยตัข้างบนนะายอยากหลัเฉา้เพลนเยายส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 ายายสยวันกับผากกุลละงน้ำไม่รับไม่รับไม่ับคือมาดักข้างหน้าดบข้างหน้า้างหน้าดับสดลลงน้ำลงน้ำดับดัดับับ

ยิงให้เอาเอาเอาปืนก่อได้อยู่ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มเร่มคนเลยเอาปืนก่อได้อยู่แรงเราไปอุ้มแรงเผลอเด้อครับเผลอเด้อครับจับก่อนจับเกิดจับกูได้